อีกพรรคหนึ่งไม่พูดถึงก็ไม่ได้ คือรวมไทยสร้างชาตินะครับที่บอกว่าเป็นจิตวิญญาณของพลเอกประยุทธ์นะก็เสนอชื่อรัฐมนตรีไปสี่คน พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาสเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานเอกนัฏพร้อมพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแน่นอนครับเลขาพรรค แล้วก็โยกพิมพ์พัฒนาซึ่งเรียกว่าส้มหล่นเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการไปเป็นรัฐมนตรีช่วย กระทรวงการคลังนะส่วนสุชาติชมกลิ่นก็เป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ดังเดิมย้ำเขาบอกว่าพรรคนี้ เป็นจิตวิญญาณของพลเอกประยุทธ์แต่อย่าลืมเรื่องนะฮะ พรรคนี้เนี่ยนะครับกปปสไปสุมหัวกันอยู่ที่พรรคนี้ทั้งนั้น นะ ไม่อยากจะเอ่ยชื่อ บางทีมันรู้สึกอัดอั้นตันใจหรือจะพูดว่าสะอิดสะเอียนก็ได้ ผมไม่มีอะไรโกรธเคืองกับพี่น้องร่วมสู้กันมา แต่ ใช้คำว่าสะอิดสะเอียนได้ คุณเป็นนักการเมืองมีคนถามผมนะวันก่อนไปให้สัมภาษณ์แนวหน้า บอกรู้สึกยังไงผมบอกไม่รู้สึกอะไรเพราะพวกนี้เป็นนักการเมืองคิดไม่เหมือนผมคิดไม่เหมือนพี่น้องที่อยู่ทางฝั่ง แรงงาน คิดไม่เหมือนพี่น้องที่ออกมาร่วมสู้โดยไม่มีผลประโยชน์เรื่องตำแหน่ง ทางการเมืองมาเกี่ยวข้องแต่ถ้านักการเมืองมันพลิกได้ตลอดเวลา นะกปปสต่อต้านระบอบทักษิณทุจริตโกงกินทำลายชาติแต่ กลับยิ้มแย้มไปยืนเคียงข้างอุ๊งอิ๊งโดยเฉพาะคุณเอกนัฏ คุณเอกนัฏ ย้ำเลยสามเอกนัฏ ช็อกกันทั้งประเทศแล้วครับเมื่อวัชระเพชรทองเนี่ยออกมาเปิดเผยว่า ตนเองขอมาคัดค้าน ไม่เอกนัฏ เป็นรัฐมนตรี เรื่องแรกก็คดีกปปส ศาลชั้นต้น พิพากษาจำคุก ศาลอุทธรณ์ยก แต่คดียังไม่สิ้นสุดนะ ดังนั้นเนี่ยนะ อัยการ จะต้อง ฎีกาเพียพันธ์สาลีรัฐวิภาสอย่ามาอ้างเลยว่าคดีถึงที่สุดแล้ว แต่เรื่องนี้ไม่เท่าไหร่ละครับไอ้เรื่องที่มันช็อกและเจ็บปวดหัวใจคนทั้งประเทศถ้าเป็นเรื่องจริงตามวัชระว่าก็คือ เอกนัฏไปเป็นพยานในชั้นอัยการให้กับทักษิณชินวัตรว่าไม่ผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ชิบหายที่ครับท่านผู้ชมจริงหรือเปล่า ถ้าจริงแล้วท่านผู้ชมรู้สึกยังไงกับพรรคที่เรียกว่าจิตวิญญาณพลเอกประยุทธ์พี่น้องกปปสคนเจ็บคนตาย ที่ต่อสู้กันมามันคืออะไรท่านผู้ชมครับ จะต้องติดตาม ถ้าจริงก็โปรดจำไว้นี่แหละสันดานนักการเมือง มันไม่มีเทพไม่มีมารหรอกครับมันมารทั้งนั้น มันเป็นเรื่องที่ถึงเวลาที่จะต้องล้างนักการเมืองพวกนี้เนี่ยให้หมดประเทศสักทีมวลมหาประชาชนบาดเจ็บล้มตายมีที่ตายต่อหน้าต่อตาผมหนึ่งคนตอนที่ มีการไปขว้างระเบิด ใส่ผมและพี่ถาวร ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตายต่อหน้าต่อตาเลยครับผมกับพี่ถาวรวิ่งตาม มือระเบิดไป ประชาชนขวางมันยิงใส่ไม่ได้บอกให้หลีกทางนะมันยิงใส่เลย เพื่อขวางทางมันดีนะไม่ตายนั่นคือสิ่งที่ เห็นกับตาเขาไม่ได้รู้สึกอะไรบ้าง เลยหรือครับแต่ผมเชื่อว่าประชาชนคนไทย รู้สึกครับเพราะฉะนั้นเขาเลยตั้งคำถามนะครับว่าการที่ไปเป็นพยานช่วยทักษิณในคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะมันเป็นเรื่องผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ ก็ต้องว่ากันต่อไปแต่ผมคิดว่าสิ่งที่เอกนัฏจะต้องตอบประชาชนนั่นเป็นเรื่องใหญ่กว่าเพราะมันเกี่ยวพันกับอนาคตทางการเมืองอายุยังน้อย ความจริงท่านเลือกอย่างเด็ดเดี่ยวแบบสรรเพชรบุญญามณีลูกชายของนิพนธ์พร้อมพันธ์ นะที่ประกาศยืนหยัดว่าประชาธิปัตย์ไม่รับเพื่อไทย ไม่ไปสมคบกับเพื่อไทยนั่นแหละครับ ถึงจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่สง่างาม